สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้กลับมาวัดบ้านคอนเลียบอีกเนาะค่ะ ซึ่งงวด วันที่16เลข พระอาจารย์เพิ่นกับเขาเนาะค่ะ เพิ่นนั่งเอาอยู่ต้นโพธิ์ใหญ่นี่ วังมือ วันเพ็ญมือลอยกระทงนะพระอาจารย์ก็นั่งเอาอีกแล้วเนาะค่ะ แอดก็เลยมาตามเบิงตัวเลขของพระอาจารย์ว่ามือ วันพระใหญ่พระอาจารย์นั่งเอาใดตัวใดเฮาก็มาไปเบิง ไปชมน้ำกันเนาะค่ะ
โอ้พี่น้องเพิ่นมาโดยที่บ่ได้นัดหมายตัวนี้
บ่รู้เลยเพิ่น มาถึกนะมาถึกคักถึกแน่
มาถึกติ
เพิ่นก็ มีคนบอกให้มาวัดนี้ให้ได้ต้นโพธิ์ใหญ่ พระอาจารย์ก็มาอยู่นี่มาอยู่ใหม่ว่าซั่นว่า
อืม
ถึกเป๊ะเว้าถึกเบิดทุกอย่างที่แนวเพิ่นเว้าถึกเบิด
ต้นโพใหญ่
ให้มานี่ให้ได้
บ้านคอนเลียบอยู่ไสติเพิ่นถามมา
เพิ่นมาแต่สกล
มาเห็นแล้ว คือจังเพิ่นเว้าไว้หมดต้นโพใหญ่ก็อยู่นี่
แม่นต้นโพธิ์ใหญ่ปู่ชีปะขาว
โอ
โอ้ต้นผู้ใหญ่ปู่ชีปะขาวพร้อมแม่นบ่
้
แม่น
ครับเพิ่นบอก
แม่น
โอ้เกิดปาฏิหาริย์อย่างใหญ่ตัวนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แล้ววัดนี้ก็สิได้สร้างสำเร็จ
โอ้สาธุสาธุ
เดือนสี่ มีเดือนมีนากับเดือนเมษา วัดนี้สิแตกนะเราบอก
โอ
โอ้้แสดงว่า พี่น้องสิมีโชคมีลาภ
มีนาเมษา
แม่น
อย่างใหญ่ตัวนี้มีหน้าเมษานี่
สิเข้าปังๆตัวนี้
แม่น แล้วก็ ปล่อยเลขให้ตัวเดียวกันซะมื้อหั้น
บ่
ถ่ายรูปให้เราเบิ่งหั่นถูกแล้วของเราตัวเดียวกัน
โอ้เพิ่นผู้เพิ่นมาอั่นบ่ครับ
แม่นแม่นแต่เพิ่นบ่ติดต่อกับไผเด้
โอ้ครับครับ
เว้าก็บ่เว้าเพิ่นปิดวาจาแค่เพิ่นแค่พิมพ์ LINE
ครับ
นี่ๆกับโยมแม่นี่
อืม
เพิ่นก็บ่เคยเห็นหน้ากัน
จ้ะ
แต่เพิ่นสั่งมาได้จั่งใดสั่งมานี่ให้มาหาพระองค์นี้ให้ได้ ก็งงคือกันลูกฟังแล้วก็งงกันก็บ่รู้จักเพิ่น
โอ้ก็งงเลยเนาะอาจารย์เนาะคันสิว่า
งงว่าเราก็บ่มีวิชาอาคมหยังเนาะ
<laughs> ครับ
แต่เพิ่นมาแห่งมาอยู่ในตัวเรานี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
อยู่ในร่างอยู่ในตัวเรานี่แหละบ่มีวิชาอาคมหยังเนาะ
เพิ่นสิซอยได้ติ
แม่นว่าเพิ่นสิช่วยได้ว่าซั่นเอา ต้องให้รดน้ำมนต์ให้เด็กน้อยให้ได้ว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นเลยสวดชยันโตรดน้ำมนต์ให้ว่าซั่น
โอ้ โอ้เพิ่นบอกให้รดน้ำมนต์ให้เด็กน้อย
แม่น บ่ให้ผู้ใดรดให้ ให้พระองค์นี้ผู้เดียวว่าซั่น
โอ้ครับ
เว้าฟังเพิ่นเว้าเพิ่นก็ พากันงงกันเบิดนี่ก็งงคือกัน
โอ้ก็เป็นเรื่องที่แปลกที่มหัศจรรย์แน่นอนอาจารย์เนาะ
แปลก เพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นสิเห็นวัดเฮาได้จั่งใดรู้ฮอดว่าบ้านคอนเลียบ
โอ้
เอ้ารู้ฮอดว่าวัดบ้านคอนเลียบ แปลก แล้วก็มีต้นโพธิ์ใหญ่มีปู่ชีปะขาวพร้อมเพิ่นบอก
เพิ่นว่านะ
เพิ่นว่าเพิ่นบอกให้มาหาให้ได้หาวัดนี้ให้ได้
ครับครับ
ถ้าอาจารย์อยู่วันนี้สิแก้เพิ่นได้
เพิ่น แม่นว่าซอยสิซอยเพิ่นได้
สิซอยเพิ่นได้
จักสิซอยทางใดก็บ่รู้คือกันบ่รู้
คล้ายๆกับว่าคันเพิ่นมาถึงวัดนี้เนาะมากราบนมัสการพระอาจารย์เราอาจสิมีโชคไปจังซี่เด้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่น
ความหมาย
มีโชคนำ
มีโชคมีลาภ
มีโชคนำสิ
เพิ่นถูก
ครับ
รักษาเพิ่นได้นำ
แม่นเพิ่นถูกของ
อืมครับครับ
สิถือไอ้
แล้วส่วนเด็กน้อยแหมไปเฮ็ดจั่งใดเด็กน้อยซั่นนี่ เป็นเบิดครอบครัวแหมเนาะ
อืม
บ่น่า
อาจารย์ อาจารย์รดน้ำมนต์ให้แล้วแม่นบ่
รดน้ำมนต์ให้แล้ว
จ้ะ
แล้วก็เอาอันนี้ให้ผู้ละอันผู้ละอันมื้อหั้น
โอ้อันที่อันอาจารย์เอาให้พวกผมมื้อนั้นนี้เนาะครับ
ให้แม่น แม่นแม่นให้เพิ่น
จ้ะ
กันได้ทุกอย่างนั่นนะ เพิ่นถ่ายรูปมาเพิ่นก็บอกว่า เข้าตั้งแต่นี้ไปเข้าแล้วก็สิบูม
โอ้สาธุสาธุให้เขาเนาะอาจารย์เนาะ
บัดนี้ สิสำเร็จ สำเร็จเบิดซุอย่างสิสร้างหยัง
จ้ะ
เดือน4มีนากับเมษาวัดนี่สิแตกเลยว่าซั่นเขาบอก
ปังปังสามตัว บนล่างมือ
คนสิบูมหลายสิบูมหลายว่าซั่นวัดเฮาน่ะสิบูม
ครับสิบวมหลาย
ก็เลยถามเลาซั่นได้ถามผ่านเพิ่นใน LINE น่ะเพิ่นบ่เว้าเดะ
โอ้ครับ
จ้ะ
ถามเพิ่นเพิ่นใน LINE เด้อมื้อหั้น
โอ
อืม้โอ้อาจารย์ถามเพิ่นในไลน์ติครับบ่แม่นเพิ่นมาเว้าให้อาจารย์ฟังนี่ติ
แม่น บ่ ให้แม่นี่เลาเป็นสื่อให้ซั้นเดะเบิ่งหั้น
โอ้ครับครับครับ
โอ้
LINE พิมพ์ถามเพิ่นใน LINE นั่น
อืม
วันนี้เพิ่นก็ได้ตัวเดียวกับของเราเด้อขึ้นบอร์ดอยู่นะ
งวดนี้ก็ได้
แม่นงวดก่อนเพิ่นก็ให้57
โอ
งวดก่อนเพิ่นก็ให้ตัวเดียว
้
แม่น
57
ตัวขึ้นบอร์ดอยู่นี่แม่น
คนได้วันเถาไป
แม่น
กราบลาหลวงปู่กันเด้อบาดนี้
จ้ะ
เด้อแม่เด้อ
ค่ะกราบลาแล้วค่ะเพิ่นถามว่ามีต้นโพใหญ่ไหมเพิ่นว่าใช่
จ้ะ
ถ้าจะไปเบิ่งแล้วค่ะ
อา เอา
แต่ว่าคือเพิ่นเห็นว่ามีต้นโพนำที่ติดกับศาลาเพิ่นว่าค่ะนะ
อ๋อ
กราบลาแล้วกราบลาแล้วค่ะ
สาธุสาธุโยมแม่
ค่ะ
เอาก็ให้อั่นโยมพ่อเพิ่นให้ซอยบารมีเพิ่นซอยนำ
ค่ะ
คันเพิ่นว่าสิได้เฮ็ดได้สร้างอะเนาะ
ค่ะได้เพราะว่าท่านมีบารมีพระรูปนี้ท่านปฏิบัติดีเพิ่นเนาะ
สาธุ
เลขนี่เท่าหลักขน้อยเป๊ะเลย จะมี7มี9มี 8เลขขน้อย
อืม
รักเลขอะ
อืม
อันนี้เขาเป๊ะ ผู้มีอย่างก็ไล่นั่นแหละค่ะแล้วก็จะปรึกษาเป็นให้อะค่ะ
อาได้ๆๆเดี๋ยวสิ
ค่ะ
LINE ถาม
ค่ะสาธุค่ะ
ก็ว่าห้องก็ มันก็ตัวเดียวกับของ
ค่ะ
พอแล้วเนาะ
ค่ะตัวเดียวกันของเพิ่น79
อาตัวเดียวงวดก่อน
เอาสาธุเฮ้ย
สาธุสาธุโยมแม่
เดี๋ยวนี้สร้าง โอ้ให้วัดแตกมันเบาเด้อค่ะพระอาจารย์
อืม
ฮะ สาธุ ให้ได้วัดแตกคือจั่งเพิ่นว่านั่นล่ะ
ค่
<laughs>
เพิ่นมาโดยบ่รู้จักกันเนาะ
โอ้ให้แตกก็ยังเพิ่นว่าเนาะ เอาพี่น้อง FC ก็ฟังไว้เด้อครับ
เพิ่นท่วงเบิดซุอย่างเพิ่นก็ถือของมาเบิดนั่นหัวก็ย่างได้เนาะ
อืม
เบิ่งเด็กน้อยหนูย่างได้3 มื้อแล้วน่ะยังแข็งแรงเลย เขาบ่ได้ป่วยเนาะเขาเป็น
ส่งเป็นธรรมดาแล้ว
แม่น
ส่งยางส่งหยังก็ได้เด็กน้อยเนาะจ้า
ให้ดั้นด้นอ้อมมาหาวัดนี้โดยเฉพาะเนี่ยเอา
โอ้ยเนาะว่าแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกเนาะ
ว่าพระองค์นี้สิซอยได้ซอยนี่นะก็คือหัวก็ นั่นซั่นดอกคือบ่มีวิชาอาคมอีหยังว่า
จังใดจังบอกมาหาอาจารย์ติ
ต้องมาให้ได้
ครับโอ
ต้องมา
้
ให้เพิ่นเฮ็ดให้ได้
วัดนี้แหละติ
แสดงว่าเพิ่นเห็นว่าอาจารย์สิเป็นผู้มีบุญญาบารมีเนาะสิซอยเพิ่นได้เพิ่นเป็นผู้เล็งเห็นเนาะ
เพิ่นก็ว่าพระอาจารย์องค์นี้ปฏิบัติดีปฏิบัติได้ว่าซั่น เพิ่นบอกแนะนำมาแบบนั้น อันนี้ เจ้าของก็งงแหล้วเนาะบ่รู้จักเรื่องจากราวเพิ่นก็มาเว้าขึ้นเองเจ้าของก็งงแหละ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ดั้นด้นมาหาเองจะว่าอยู่ไสดั้นด้นมาหาจนได้เนาะ วัดบ้านคอนเลียบมีต้นโพใหญ่มีปูชีปะขาวว่าซั่นต้องไปวัดนี้ให้ได้
วัดกับวัดน้อยๆเป็นวัดบ่ใหญ่บ่
ครับ
วัดล่าง
ดังซ้ำติ
เพิ่นบอกว่าวัดล่างมาเก่ากับแม่นอีหลี
ค่ะ
ก็ล่างมา2 ปีแล้วล่ะก็หัวเขามาอยู่ เพิ่นก็บอกซุมนั่นแม่เพิ่นบอกว่าพระองค์นี้เพิ่นหัวเขามาอยู่ฟ้าวไปหาเพิ่นเด้อว่าซั่น
ค่ะ
ไอ อาจารย์ไอ้เมื่อไป เมื่อวันพระ ที่เอามาได้นั่น มีคนมา เอาน้ำอาจารย์หลายบ่จ้า
ก็มีแต่โยมพ่อโยมพ่อเพิ่นมา4-5
มีคนมานั่ง
คน
โอ้เพิ่นก็มานั่งนำสี่หาคน
เพิ่นก็นั่ง
ทำพิธีวันพระอันบ่อาจารย์ครับ
แม่นวันพระ3 ทุ่มกว่าๆมื้อลอยกระทงน่ะ3
ครับผม
ทุ่มกว่าๆเฮ็ด ทำพิธีพอเห็นตัวเลขแล้วเพิ่นล่ะเพิ่นจั่งค่อยเข้าไปเพิ่นก็นั่งอยู่ไกลไปเฮาสวดอยู่พุ่น
จ้า
เห็นตัวเลขแล้วเพิ่นก็จั่งค่อยไปเบิ่ง กัน
ไอ จุดนี้เอาสองเที่ยนี่ที่เนาะอาจารย์
แม่น 2 เที่ยนี่
อ๋อ
75คักๆว่าบ่ 175
จ้า
โอ้175 เห็น
175 งวด
แม่น
อยู่นี่เห็น
วังหัน
กันนั่น
บ่อาจารย์
จ้าแม่น
แหละนั่นแหละ
ที่มาถ่ายถ้ำไปอันบ่ที่เขียนไว้บอร์ดบ่อาจารย์ 175 ครับ
แม่นที่เขียนไว้บอร์ด
กระ
ครับ
นั่นล่ะ
จุดนี้เนาะค่ะ
จุดนี้แหละ แล้วก็งวดนี้ก็เอาจุดนี้คือเก่าพร้อม
งวดนี้ก็งวดที่สอง
เห็นตัวใดครับอาจารย์ ที่เพิ่นได้
ก็ได้ มันเป็น3 ตัวก็มี2 ตัวก็มี
ครับ
จ้า
3 ตัวนี้เพิ่นเห็น5 4 7
547
547อันนี้เป็น3ตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น กับที่ชัดๆน่ะคือ71กับ79เด้อครับ
71กับ79ที่อาจารย์ครับที่ชัดที่สุด
แม่น แม่น
7179
ซื้อเฮาก็กลับเอาตัดเล่นนำ
ครับตัดเหรียญนำเด้อพี่น้อง FC เขียนไว้แคปไว้จดไว้ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบอร์ดอยู่อาจารย์เพิ่นเขียนไว้บอร์ดอยู่ครับ
อันนี้เลขธูปนั่นก็627
627
แม่น
เลขทูป
เลขทูป
เลขสิบ่หนีเจ็ดเลยนะ
ติดเจ็ดทุกงวดตัว
โอ้ย
ติดเจ็ดทุกงวดเลยนี่
นี่
นี่7ตลอดท่านอาจารย์ครับ
มีเจ็ดตลอด แต่ว่า79นี่ชัดขนาด
อืม
79กับ71นี่ชัดหลาย
79ชัดดิ
สามตัวมีตัวใดนะครับครับอาจารย์ครับ
แม่น 547
547เนาะสามตัวครับ
แม่น เป็นเลขนั่งเอาตัวนี้กับ
เลขนั่งเอา
เลขธูปนั่น627
เลขถูก627เลขนั่งเอา547
แต่ว่าชัดๆนั่นคือ71กับ79
ที่ชัดที่สุดคือ71กับ79ที่อาจารย์ครับ
แมนแมน
พี่น้อง FC ก็ฟังไว้เด้อเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
71กับ 79
หลังจากที่กราบนมัสการพระอาจารย์เพิ่นแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่บอร์ดครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งครับตัวเลขเนาะครับเนาะตอนนี้ก็คุยกับพระอาจารย์เพิ่นสักพักก่อนครับ โอ้ เมื่อนั้นก็มีญาติโยมเพิ่นมาเฮ็ดมานั่งนำอยู่ที่อาจารย์ครับ
มี
โอ้
คืนวันเดือนเพ็ญน่ะ 12น่ะ
คืนวันเดือนเพ็ญ ต่องวดเนาะอาจารย์เนาะอันนี้ต่องวดเลยนี่
แม่นต่องวด มันก็ตรงกับเจ้าของฝันต่องวดพอดี
โอ
ฝันว่าได้ไปจับกบอะนะ
้ โอ้พระอาจารย์ก็ฝันคือกันนี่ครับ
แม่นฝันได้จับกบปัดมาเอาเลขก็ได้ตัวนี้ละ79นี่ละ
โอ้ฝันว่าได้จับกบโอ้จับกะตีเป็น79มันว่าพระอาจารย์ครับ
แม่น แม่นจับตีเป็น79เลยล่ะ
โอ้มาเข้ากับนิมิตอีกเนาะมาเข้ากับนิมิตฝันพร้อม
แม่น
547
ล่ะจนฮอดมื้อเลขออกพุ่นล่ะบ่มีเปลี่ยนคือบ่คือวังหนึ่งหั่นล่ะ
มันมีเปลี่ยนเนาะอาจารย์เนาะ
วังหนึ่งหั่นก็ปล่อยแต่วันที่4พุ่นเด้โยมแม่แห่งมามื้อวันที่นั่นเอง
มาทราบไปที่อาจารย์ครับ
เลขทูป627
แม่น ปล่อยไปในหลายกลุ่มบัดปล่อยไป16นำบัดน่ะถึงทั้งล่างทั้งบนวังหนึ่งหั่นน่ะ
นิมิตได้มืดวันงวดสุดท้ายบอกค่ะอาจารย์
แม่นมันมาจากไหนบุ16ได้ปล่อยไปเพิ่นถึงอีหลีวันนี้แม่
อืม
อ๋อโทษเด้อ อ๋อช่างนี่เบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเดี๋ยวรอสักพักเอา
พระอาจารย์เน้นตัวใดมากตัวใดเป็นพิเศษบ่จ้า
79กับ1กับ71
เอาพี่น้องก็เขียนไว้แคปไว้เด้อครับตัวเลขชุดนี้ครับที่วัดโพธิ์ศรีสมพรบ้านค่อนเรียบครับ เป็นเลขนั่งสมาธิก็547เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เลขนั่งเอา
เน้นๆกับ79 71
79นี่เป็นเลขฝันเนาะอาจารย์เนาะ
บ่เลขนั่งเอา
โอ้เลขนั่งเอาคือกัน
ที่มันแจ่มนะที่มัน
โอ้มัน
ครับอ
แจ่ม
แจ่มก๋ว่า
อที่ชัดเจนที่มันแจ่ม
ที่มันชัดเจน
เลข
ครับ
นะ
7กับเลข1กับตัวเดียวกันนั่นเพิ่นก็เลยมาเอา19เขานะ
ครับครับเลขนั่งเอาก็547ครับกับ79ครับ
79 71
71เอาพี่น้องก็นี่แหละครับเลขว่ากี่หาง
79 71ที่ตัวเด่นชัดเนาะค่ะ
งวดบุญนางก็เข้าทั้งล่างทั้งบนนั่นแหละปล่อยให้เพิ่นไปก็ไคแน่อยู่
ครับงวดที่ผ่านมาที่ขึ้นบอร์ดให้ก็มี 157ที่น้อยอาจารย์เนาะ
แม่นแม่น1 7
157
เอ้ย 1175
สำหรับ
โอ้175ดิครับ
175
ผมก็จำบ่ได้คือกัน
175แล้วก็เพิ่นก็ซื้อตัดเอาตัดสองตัวนั้นซื้อกลับไปก็มันก็ถือ
ครับ อันนี้พี่น้องก็ไปตัดเอาเด้อครับ547เนี่ยครับ ซื้อขึ้นซื้อลงเอาครับ ตัดเอาครับ บนล่างครับ เขียนไว้แคปไว้เด้อครับ พี่น้องอันนี้คือตัวเลขที่วัดโพศรีสมพรบ้านคอนเลียบครับ
งวดบางหันก็
งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564
เข้าทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นส่ง ให้พวก FC เนาะค่ะ
แม่นที่ในหลายกลุ่มมันมีหลายกลุ่มอยู่
ได้กลุ่มของอาจารย์ครับ
ค่ะ อาจารย์เพิ่นมีไลน์กลุ่มของเพิ่น
เอาขอเด้อพี่น้องให้ทั้งนี้เพิ่นเบิ่งนำกัน โอ้ยเนี่ย